สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว พี่น้อง ฮอดแล้ว สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ
ยิ่งพันแสน พร้อมทั้งพ่อจันทรพันแสนเนาะ เพิ่นได้มาทานบริจาคในบุญตั้ง
โอ้
1,000 บาท
ยังตื่นอยู่
ฝากไปให้แม่ตู้ แม่มณีมาพันแสนของเฮา ผู้ที่ตายจาก
เอาโอโลบ่ได้มานำบ่ โอโลบ่ได้มานำบ่
สาธุ นี่อาจารย์ไปบุญเพิ่นเนาะ เพิ่นกะ
หาหยัง
ประตูเมตตา
ก็บ่มีหม่องพัก เขาว่าให้พัก
เป็นตาเมียเพิ่นว่าก็เลยมีติปมีหยังให้ค่า
กรรมการ
น้ำชากาแฟ
ไปตั้งเวทีทางไหนบัดนี้
ขอบคุณ
ไปตั้งเวทีทางไหน
เฮา
เขาถามเขาแล้วบ่ตั้งเวทีทางไหน
นี่แหละ
เนี่ย หันหน้าไปพุ้น
ตั้งนี่แหละ หันหน้า
อ๋อ พี่น้อง
จันวินเดอร์ อันนี้ก็มีโรงทานชาไข่มุกของเฮาเนาะ คือคุณจันวินเดอร์ ว่าซั่น จันวินเดอร์ซิง และก็เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานไข่มุกเนาะ เพื่ออุทิศให้คุณเตจินเดอร์ซิงคือกันว่าซั่น คือโรงทานไข่มุกของคุณจินวินเดอร์ซิงเอ้ย ก็บัดนี้หันมา
โอ้ย เจ้าพี่
เจ้าพี่ให้แก่โรงทานไข่มุกของคุณจินวินเดอร์นี่ละเนาะ
ครับ
เจ้าพี่
ผู้เพิ่นมา
เดี๋ยวไปถ่าย
ทำโรงทานเนาะ
คลิปก่อน
ว่าไว้คนได้ดอกอยู่กิน โรงทานชาไข่มุก นี่นายจันวินเดอร์ซิง เพิ่นขอฝากขออุทิศให้คุณเตจีวิเดอร์ คุณเตจีเดอร์วินซิงนี่คือว่าแน่เด้อ ให้ได้รับผลผลา ที่เพิ่นทำมื้อนี้ได้ขอให้ได้ว่าดังกันเด้อ เอ้ย คุณเตจีเดอร์ เตจีเดอร์ซิงเอ้ย เจ้านั้นได้ยินบ่นะเสียงจาน โอ้ย สูเกินไปหาฝากเสียงไปหาเจ้า คือคุณแก่จัน แห่วินเดอร์ซิง เพิ่นไม่ทำโรงทานไข่มุกเก่าฝากไปแล้วคือว่า ให้เจ้าได้นี่นะ ว่าละเป่าแต่มื้อนี้บุญได้ว่าดังใจ ขอให้เจ้านั้นได้ขึ้นสู่วิมานแดงนะ อันเป็นแดนเกษมสันต์สู่นิรพานคุณบุญวันนี้
ขอบคุณครับพี่
อากาเส ให้สมปรารถนา ที่เพิ่นเฮ็ดโรงทานในมื้อนี้แม่ ขอให้ได้ดังเว้า
ขอลายเซ็นครับ
ของเจ้า
ครับ
ได้ดังใจ
โอ้ นี่มีสอยด ครับพี่น้องครับ
ต่อมานี่ก็มีนาง
โอ้ย โรงทาน โรงทาน พี่น้อง โรงทาน
ทับสีหา กิตติชัย ทับสีหา เพิ่นก็มาทำไว้เป็นเงิน 100 บาท สันตการบอกแล้วให้พรแก้วและสุขคืนนะ ให้เจ้าสุขลาภบุญอยู่ในน้ำ
โรงทานข้าวจี่
ขอให้บุญสมความสมคุณไปหาเจ้า นั่นแหละเป็นเขาสีที่ใจเราดอกคือว่า ให้สมปรารถนา ให้มารู้ด้วยใจเจ้า
โรงทานก๋วยเตี๋ยว
นี่คุณพ่อบุญญา
ฝ่าวมาเด้อ ทีมคนมวยฝ่าวมาเด้อนี่
สมภาร พ่อบุญเรื่องศรีสมภาร เพิ่นได้ออกจากบ้านมาทำบุญในงานบุญ
โรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ขอให้บุญมีไหลเข้าไปหาเราดอกคือว่าพ่อบุญเรื่องเอ้ย ให้สมปรารถนา ที่จะทอดปากไปในระวังใจ เมื่อจะไหนไปเจ้าได้ดอกสม
โรงทานขนมปังครับ โรงทานไอติม โรงทานชาเย็น ชาเขียวไข่มุก โอ้ โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ ลืมบอกให้อีก โอ้ โรงทานก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวนี้จะไปเอิ้นเอกมาแย่งคิวเด็กน้อยกัน
มาที่หังมาเว้าเอาความยันตอน ให้แก่พ่อและแม่ ผู้เป็นท่านฝากไว้เงินให้ตอนมา แม่พาวินี พันธุนิต ท่านบ้านเดียมนี่แหละนะ เพิ่นก็ได้มาทำมา 200 บาท โอ้ย แม่พาวินีเอ้ย เจ้าได้มาทำไว้ในงานบุญพระเวท โอ้ย ทั้งหุ่นจานนี่ละเจ้าท่านเก่าก่อนมา เจ้าได้ลุกจากกำเกิดขึ้นทั้งบ้านเดียม เตรียมจะต่างมาทำนำห้องบุญเอาไว้ 200 บาท ท่านให้แนวได้บริวาร ให้สมปรารถนา บุญพลามื้อนี้จงขึ้นได้ตอบสนองแม่ว่าภาวนีเอ้ย เป็นพี่น้องอยู่ห้องเฮียนซ่านบ้านกิน การอยู่กินให้แซ่บซอยทานแล้วอย่าเงิน ให้แม่ว่าภาวนีเฮาเอ้ย ให้เจ้าสุขลาภเป็นเงินน้ำ อย่าได้ที่ไว้ตามตั้งแต่เอายังน้อย ให้ถึงพันถึงร้อย อสงไขยปีเปลี่ยนในแม่เด้อ วันนั้นเหมือนลูกแต่ไม่งามหล่นลืมคน งามภาษาดินหล่นในคนส่องมองหา มือกลองยาว มือกลองยาวอยู่ไสซั่นเพิ่นก็สิแห่เนาะ ก็มือกลองยาวเฮาเด้อ ก็ขอให้บุญนี้ได้นำส่งไปหาแม่ภาวนี พันปีพันเดือนนี่แหละนาดังใจของเจ้า บุญนั้นไปเข้าแม่พันวันนี้เอาดอกคือว่า ให้สมปรารถนา ดังว่าโลลึกไปใจเจ้าเลย
บ่ได้ลงว่ะ
เขาบ่ได้นอน
ต่อมานี่
10 โมงครึ่งอะ เราจะตื่นหรือ 11 โมงอะ 10 โมง 11 โมงเราจะตื่น
คนนี้เราอยู่ห้องทางสวนบ้านพุ่นละแม่
จอดใต้ตรงนั้น มันจะมี
ใจเกกาจึงเดินนั่นมาโดนมาน้องแม่บัวห้องเอ้ย เจ้าได้มาทางในเป็นปัจจัย 40 บาท ขวัญประกาศบอกแล้วว่าพระแก้วดอกสูงไป เป็นอยู่ไกลหรือไกลทางใดบ่ได้ว่า ทางสวนมอนพุ่นละนะ เจ้ายังเดือดไกลแก่กล้ามาทานในหอมน้ำ ขอความสุขและลำน้ำส่งไปหา ให้สมปรารถนาดังใจของเจ้า บุญอะไรไปเข้าแม่บัวหอม เพิ่นว่าปีดอกคือว่า ให้
ตั้งเวทีไว้พี่บ่
ที่จะทำไปแล้วให้เป็นแก้วน้อยใส
เอามาติดตามมื้อแลงครับพี่น้องครับ
ต่อมานี่ก็ได้คือ
บ้านอุ่มจาน ตำบลอุ่มจาน
คืออาจารย์ไพ
อำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับ
เพิ่นก็มาทานไว้เป็น
ครับ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อาจารย์เนาะ
ค่ำคืนนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อแรกพร้อม
แม่อำมาลา
นะครับ
ประชุมสาย
มา มา มาพี่น้อง มา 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 มาตัว
มีอยู่จัง
มื้อแรกของวันนี้ครับ
สาธุเด้อ แม่อำมาลา
โอ้ สถานที่
เจ้านั้นได้ยินบ่
สุดยอดเท่านั้นแหละ
อาจารย์ไพบูลย์เพิ่นฝากเงินไปหาดอกส่งไปหาเจ้า แม่อำมาลาเอ้ย เจ้าไปเนาในห้องทางใดก็แล้วแต่เนาะแม่เด้อ เพิ่นอย่าแวะหลีกเว้นเห็นแท้ดังประสงค์แน่แม่ แม่อำมาลาเอ้ย คันแม่นเจ้าตกทุกข์กายพ้นจากทุกข์แน่เด้อ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สถานที่สุดยอด พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามเด้อ ขอบคุณทุกการกดซับสไครบ์ครับ
ว่าอาจารย์
มุ่งหน้าสู่ 200,000 ซับสไครบ์แล้วครับ ตอนนี้ครับ
คนส่งกุศลไปหา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ